อีกหนึ่งหน้าที่หลักของปอดเลยที่มีบทบาทสำคัญเลยเนี่ยแต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พูดถึงกันมากนักนะครับก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
อื
อ่าก็เป็นตัวที่สำคัญอย่าลืมนะครับที่เราหายใจเข้าไป
ม ค่ะ
นะครับมันก็ไปที่ไหนครับที่ปอดถ้ามันมีเชื้อโรคมันก็ไปอยู่ที่ปอดถูกต้องมันก็จะที่ปอดเราอะที่เนื้อเยื่อปอดเองเนี่ยครับมันจะผลิตพวกเออสารเมือก
โอ้โฮ ก็จะจะเจอที่ปอดเลยนะคะ อืม
อ่าถ้าเป็น
จมูก
จมูกของเราคือน้ำมูกใช่ไหมครับ
เออค่ะ
อ่าที่ปอดของเราก็จะมีสารเมือกในการที่จะดักจับ คอยจับคอยต้านไอ้สิ่งแปลกปลอม
เชื้อโรคต่างๆ
เชื้อโรคต่างๆอ่าไม่ให้แพร่เข้าไปสู่ร่างกายของเราให้เราติดเชื้อื
นะคะ อ ม
อ่านะแล้วก็เป็นอวัยวะที่สำคัญ
โอ้โฮปอดเหมือนเป็นเครื่องฟอกอากาศจริง ๆนะคะมีฟิลเตอร์ด้วย <chuckles> เราจะได้กรองเชื้อโรคต่าง
ถูกต้องครับผม ใช่ ถูกต้อง
ๆได้อีกด้วยนะคะ
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามีไส้กรองที่ไม่ดี
อ้อ
เราไปทำลายไส้กรองเช่นบางคนเอ่อสูบบุหรี่ถูกต้องมันก็ส่งผล
โอ้โฮ สูบบุหรี่ อืม
นะครับเหมือนตับอย่างเงี้ยครับถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์เยอะมาก
อืม
นะครับมันก็มันก็ไปทำลายก็เหมือนกันปอด
มันก็ทำงานหนักนะคะ
ปอดก็จะแบบเรื่องของบุหรี่อ่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังหรือแม้กระทั่งฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเจอในเมืองไทยเป็นช่วงๆนี้แหละมันก็จะไปทำลายสุขภาพปอดของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ นั้นแบบนี้เราจะบำรุงปอดของเรายังไงดีบ้างคะ?
อ่าบำรุงปอดแน่นอนเราก็ต้องเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะไปทำลายปอดของเรายิ่งช่วงนี้ด้วยนะที่ที่เราต้องรักษาปอดไว้ให้ดีเพราะว่าไอ้เจ้าโควิด
อืม
สิบเก้า ที่เป็นโรคระบาดที่เราเจอกันตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
นะที่พบว่าคนที่ยิ่งสูบบุหรี่เนี่ยพอติดเชื้อปุ๊บ
อืม โอ้โฮ อาการรุนแรงเลยนะคะ
อาการจะรุนแรงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจะสูงกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่
อืม อืมเพราะว่าปอดไม่แข็งแรง
นั้นแล้วเนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยที่เราไม่ไปทำร้ายปอดของเราได้และอย่างหนึ่งสองคืออาหารการกินก็มีผลโดยตรงกับสุขภาพปอดนะครับมันมีการศึกษาวิจัยอย่างนี้ครับคุณต้นอ้อที่อเมริกาในคนเอ่อ
ค่ะ อืม อืม
สองพัน กว่าคนเขาก็พบว่าคนที่เอ่อได้รับผลไม้วิตามินซีวิตามินอีและกรดไขมันโอเมก้าสาม น้อยไม่เพียงพอ มีสุขภาพปอดที่ไม่ดีติดเชื้อได้ง่ายคนที่กินผลไม้น้อยนะคนที่ได้รับ วิตามินซีวิตามินอีและโอเมก้าสาม
โอเมกาสาม
น้อยสัมพันธ์กับการทำงานของปอดหรือสุขภาพปอดที่มัน
อืม
ลดน้อยถอยลงต่ำลงนะครับกับติดเชื้อได้ง่ายแล้วอาหารพวกนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ สำคัญ
ถูกต้องว่าอย่างน้อยคุณต้องได้รับให้เพียงพอ
ค่ะ
ผลไม้เนี่ยแน่นอนเราก็ควรจะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเป็นแหล่งของวิตามินด้วยนะครับแน่นอนว่าอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ห้าถึงเจ็ด กำมือเรากินได้ไหม
อ่า นี่คือผลไม้ ผลไม้นี่ประเภทไหนบ้างคะที่มีวิตามินซีสูง
อ่าอย่างวิตามินซีสูงใช่ไหมครับฝรั่ง
ฝรั่งอืม
อ่ามะขามป้อมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แค่รสเปรี้ยวเท่านั้นนะ
ค่ะ อ๋อ ใช่ เพราะว่าคุณผู้ชมหลาย
เผอิญความเข้าใจของเรา
ๆ เข้าใจว่าวิตามินซีสูงเนี่ยจะอยู่ในผลไม้รสเปรี้ยว
ต้องกินผลไม้รสเปรี้ยว จริงๆแล้วไม่ใช่เสมอไป
เออ
มะละกอก็วิตามินซีสูงครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
อ่ามันมันไม่ได้เปรี้ยวผักใบเขียวอย่างเงี้ยก็วิตามินซีสูงนะครับทั้งๆที่มันไม่ได้
อืม ค่ะ ไม่ได้เปรี้ยว
มันไม่ได้เปรี้ยวนะ
อืม
นะครับนะแล้วพืชผักผลไม้ทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้ก็จะช่วยในการที่จะส่งเสริมสุขภาพของปอดได้นะวิตามินซีวิตามินอีวิตามินอีนี่สูงในพวกอะโวคาโด
อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ
อ่า ในอะโวคาโดนี่มีปริมาณวิตามินอีที่สูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีกรดไขมันที่ดีที่ต้านการอักเสบได้
อืมนี่เรา
นะแล้วก็เป็นอาหารบำรุงปอดเช่นกัน
ทานเป็นพวกแบบสลัดอะโวคาโด อร่อยด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผมแล้วก็ใส่
สุขภาพดีด้วย
ใส่ทูน่าเข้าไปหน่อย
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
หรือหรือเอาแบบบ้านๆเลยนะครับปลาทูนี่แหละครับ
ค่ะ เอาก็อร่อยเหมือนกันเอามีผักมีอะโวคาโดมีปลาด้วย
<laughs> ถูกถูกต้อง อ่าปลาทูเนี่ยเป็นแหล่งของโอเมก้าสามนะจะเป็นปลาทูปลาแซลมอนเอ่อทูน่งทูน่าอะไรทั้งหลายแหละอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพปอดได้เป็นอาหารบำรุงปอดได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นแหล่งของพวกโอเมก้าสามนะที่ช่วยต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยเอ่อในการที่จะทำให้ปอดเนี่ยกำจัดเชื้อทั้งหลายแหล่ที่ได้รับการติดเชื้อมาเนี่ยได้ดีนะครับกับอีกหนึ่งวิตามินนะอันนี้ก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนเหมือนกันคือวิตามิน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
A
วิตามินเอด้วย
ถูกต้องครับวิตามิน A แล้วก็พวกเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A นะครับพวกนี้เนี่ยเออมันมีการศึกษาวิจัยครับว่ามันช่วยให้เยื่อบุ
ค่ะ
ทางเดินทั้งหลายแหล่นะทั้งทางเดินอาหารทางเดินหายใจหรือเยื่อหุ้มปอดเนี่ยแข็งแรง อ่าและที่สำคัญคือมันช่วยในการที่จะผลิตสารเมือกที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้
ที่ไปดักจับเชื้อโรคในปอดเราอ๋อ
นะ ถูกต้องครับผมก็อาศัยวิตามิน A นี่แหละครับที่เป็นตัวช่วย
ค่ะ แล้ววิตามินเอเราจะไปหาจากอาหารประเภทไหนคะ
อ่าวิตามิน A แน่นอนวิตามิน A ก็คือเอ่อพบมากในพืชผักผลไม้สีเหลืองส้ม
แครอท
แครอท
ฟักทอง
ฟักทองถูกต้องครับมะละกอ
อืม
มะม่วงสุกนะไม่ต้องสุกืก็ได้แต่กินแต่พอดีเนาะอ่า <laughs> กินเต็มที่เดี๋ยว
อ ม เพราะว่ามะม่วงสุกก็ มีความหวาน
น้ำตาลขึ้นอีกถูกต้องครับผมแล้วก็เออสีเขียวก็เช่นเดียวกันตำลึง
ค่ะ ค่ะ
ผักบุ้ง
อืม
อ่าเอ่อยอดฟักแมวผักหวานโอ้โหเยอะแยะใช่ครับมันก็มีวิตามิน
ค่ะ ผักสีเขียวเหรอคะ เอด้วย
A อยู่สูงเบต้าแคโรทีนอยู่สูงเหมือนกัน
อ๋อไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีเหลืองส้มอืม
นะ ถูกต้องครับในไข่แดงอย่างเงี้ยก็มีอยู่สูงเหมือนกันนะแล้วเนี่ยเรากินพืชผักผลไม้ให้มันหลากหลายมันก็ช่วยได้ที่สำคัญคือขอให้เรารับประทานเถอะ
อื ม ค่ะ อืม
นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาโรคเรื้อรังทั้งติดเชื้อไร้เชื้ออะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะแล้ววิตามิน
อืม
A ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่สำคัญ
อ
นะครับในเรื่องขอืง
ม
อาหารที่จะช่วยในเอ่อเรื่องของการบำรุงปอด
ค่ะ
นะลดการติดเชื้อนะอันนี้ค่อนข้างที่จะมีหลักฐานเยอะแยะมากมายเลย
อืม ถ้าผู้สูงอายุผู้สูงอายุเนี่ยก็ภูมิคุ้มกันลดลงเหมือนกัน
ผู้สูงอายุก็ ภูมิคุ้มกันลดก็เช่นเดียวกันนะแล้วพวกอาหารพืชผักผลไม้นะครับที่เป็นแหล่งวิตามินซีวิตามินอีวิตามิน
ค่ะ
A เบต้าแคโรทีน
อืม
นะครับโอเมก้าสามนะหรือแม้กระทั่งพืชผักสมุนไพรบางอย่างเช่นกระเทียม
ค่ะอ๋อ
อ่าอันนี้ก็มีการศึกษาวิจัยนะครับว่าดีต่อเรื่องของสุขภาพปอดเพราะว่ามีสารพวกอะลิซินนะครับที่เป็น antioxidant แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงนะหรือลดปัจจัยเสี่ยงเอ่อต่อการเกิดมะเร็งปอดได้ด้วยแล้วก็ขิงครับ
กระเทียม อืม ค่ะ ขิงด้วยอา
อ่านะแล้วพืชผักสมุนไพรเหล่านี้นอกจากผลไม้นะครับผักผลไม้แล้ว
ก็มีสมุนไพร
ถูกต้องครับในกระเทียมในขิงพวกนี้นะครับที่มีผลโดยตรงเลยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพปอด
อื ม และอย่างพวกลูกเดือยเหรอคะ ลูกเดือย
อ่าฮะลูกเดือยก็จะเออได้เหมือนกันครับก็เป็นพวกใยอาหารไปนะครับแล้วก็มีพวกเออแมกนีเซียมพวกอะไรพวกนี้พวกแร่ธาตุทั้งหลายแหล่ก็เสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็
ใช่ไหมคะ อืม
antioxidant เหมือนกันนะครับก็มีการศึกษาวิจัยอยู่บ้างเพราะว่าเออพวกเนี้ยนะครับจริงๆแล้วมันมีประโยชน์หมดแหละแต่แค่ว่ามันจะโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนถูก
อืม ค่ะ ในเรื่องไหนเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะรับประทานอาหารเพื่อบำรุงปอดค่ะ มีวิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน อี โอเมก้า สาม นะคะซึ่งอาจารย์กราก็แนะนำไปแล้วว่าอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ
ใช่ครับผม จาก อาหารต่างๆที่ ที่เราหาได้ง่ายๆนี่แหละครับผมแล้วก็
คือหาง่ายๆเลยเราสามารถทำได้
แล้วก็กระเทียมกับขิง
กระเทียมมันขิงด้วยสมุนไพรนะคะ
อ่าช่วงนี้ถูกต้องครับผม
ก็คือในบ้านเราเนี่ยแหละ
มันป้องเห็นไหมครับว่าเราเรามันมีมันมีการเอามาใช้ในการป้องกันหวัดนะบรรเทาการหวัด
หาง่ายหมด อืม ค่ะ
มันก็เกี่ยวข้องกับโรคทางเดินหายใจเรื่องของปอดด้วย
ในอืม ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะ รับประทานอาหารดีสุขภาพดีแน่นอนค่ะ วันนี้